กระสุนปืนที่มันทำลายชีวิตคู่เรามันคืออะไร นิสัยติดความคาดหวัง เนี่ยอยากให้เขาเป็นอย่างนี้จังเลย เนี่ยถ้าเขาเป็นอย่างนี้ได้ก็ดีสิบางทีเราไปเห็นผู้ชายที่ดีกว่า เธอดีจังเลยเนาะฉันไม่อยากให้แฟนฉันเป็นอย่างนี้จังเลย เท่ากับเราอะไร เราอะไปอยู่ในเวของความคาดหวัง เรากำลังเอาตัวแฟนเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่จริงๆแล้วอะคุณรู้ไหมคะ ผู้หญิงอะที่เขาไม่ว่าเขาจะได้สามีดีเลิศประเสริฐศรีแค่ไหนอะค่ะ ผู้ชายหรือผู้หญิงทุกคนนะคะทุกคนเลยค่ะเขามีข้อเสียมากกว่าข้อดีโดยธรรมชาติ แต่การที่วันนี้เราไปเห็นว่าทำไมเขารักกันดีจังทำไมเขาพูดจาเพราะกัน เพราะมันมีคนใดคนหนึ่งที่ยอมปรับ มันมีคนใดคนหนึ่งที่มีจิตวิทยาเหนือกว่า ไม่ว่าทางภาษากายหรือทางคำพูด มันมีอยู่คนหนึ่งที่มีสติมากที่สุดและอะไร และไปดึงศักยภาพข้อดีคนคนนั้นออกมาเพียงแค่หนึ่งถึงสองข้อ เอาไม่ต้องเยอะ ส่วนข้อเสียเนี่ยเขาไม่มอง เขาไม่เลือกมอง เขาเหยียบ กลบดินจมมิดหายไปเลย เขาไม่สนไม่แคร์ ไม่พูด ไม่กล่าวถึง แต่เขาดึงไอ้ศักยภาพตรงนี้ออกมา